สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ก็วันนี้เราจะมาต่อกันที่ การทำงานของ ที เอส สองศูนย์สี่ ที อี นะครับ ซึ่งตัว ที เอส สองศูนย์สี่ เนี่ยนะครับ ถือว่า เป็นรุ่นสำหรับ Home Use ครับ เพราะว่าขึ้นต้นด้วยซีรีส์สอง เป็นตัวที่เล็กสุดนะครับ ทีนี้ตัวนี้มีข้อดีตรงที่ว่า สามารถต่อกับ ที วี ได้ผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ ซึ่งให้ความละเอียดสูงสุดที่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับ แล้วก็ลองดูนะครับ ข้อมูลที่เห็นขวาบนสุดเราจะเห็นเลข ไอ พี ของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ แถวกลางครับที่ท่านเห็นแบบไอคอนอะไรต่างๆมากมายเนี่ยครับ ตัวเนี้ยเราสามารถเซตได้จาก เอ ดี เอ็ม หรือว่าก็เซตจากคอมพิวเตอร์ของเรานั่นแหละนะครับ ซึ่งตอนนี้เราใช้รีโมทคอนโทรลอยู่นะครับ เราจะเห็นว่ามี เว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome ทุกคนรู้จักดีอยู่แล้ว YouTube นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันเป็นยังไง แต่ว่า อันนี้ก็คือสิ่งที่เรา bookmark ลงไปในเครื่องนะครับ ocstation นี่ Surveillance ก็คือสมมุติว่าเรามี พวก ไอ พี Camera ครับ ต่อเข้ากับกล้องของ ต่อเข้ากับเราเตอร์ของระบบเราครับ ตัวนี้ก็จะสามารถใช้ดูกล้องทุกตัวได้นะครับ ก็ไปริมสุดขยับมาที่อีกหน้าจอหนึ่ง ตัวนี้ครับ คือ XBMC XBMC นี้ก็คือ Media Player ที่ เป็น Open Source Free แล้วผมว่ามันเจ๋งที่สุดแล้วครับ เดี๋ยวเราลองมาดูมันทำอะไรกันได้บ้าง ตัวนี้คือ บริษัท ASUSTOR ก็ได้เอาไปพัฒนาเพิ่มนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่ามี ฟังก์ชันต่างๆมากมายนะครับ การ scroll ของจอก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เราจะลองชมวิดีโอกันนะครับ ก่อนอื่นผมจะให้ดูมันเจ๋งยังไงนะครับ เราลองมาดูที่วิดีโอ Add-on Add-on ก็จะเหมือนแบบเป็นโปรแกรมเล็กๆนะครับ ที่ทำให้ ตัวเครื่องเนี้ย ตัวโปรแกรมเนี้ยเจ๋งขึ้น อันนี้ก็จะเป็นพวกช่อง รายการต่างๆที่เราสามารถ add ได้นะครับ ผมจะขอ add รายการที่ผมค่อนข้างที่จะชอบเลยนะครับ ดูเป็นประจำ เราลองยกตัวอย่างสักสอง Add-on แล้วกันครับ หนึ่ง Discovery นี่ก็จะทำการดาวน์โหลดและติดตั้งเองนะครับ สอง ลงไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะ add on revision สาม นะครับ revision สาม ก็เป็นช่องข่าว เป็นทีวีอินเทอร์เน็ตที่เจ๋งที่สุดละ มีอะไรให้ดูเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ก็กดลงไปเรื่อยๆนะครับ Ice Film อันนี้ก็เจ๋งครับ มีช่องหนังต่างๆให้ดูมากมายครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ Mashup Mashup นี้มันไม่ไม่ได้เป็น Official ครับ เราต้องทำการ add source เข้าไปเอง ซึ่งผมจะทำให้ดูครับ จะเป็นการสาธิตเกี่ยวกับการใช้ XBMC Media Player แล้วก็ข้อดีของ XBMC นี้ก็คือว่า หนึ่ง มีให้ใช้ในพวก Android ใช้ใน โอ เอส X ใช้ใน Windows ใช้ใน Linux หรือแม้กระทั่งจะเป็น Standalone ก็ได้ครับ Standalone ก็จะมี XBMC Ubuntu นะครับ CHBUNTU แล้วก็อีก โอ เอส หนึ่งที่ใช้ก็คือ OpenELEC คือเขาตัดทุกอย่างของ Linux ทิ้ง มีแค่ driver กับโปรแกรม XBMC P Red Bull ที วี ก็มีพวกแข่งกีฬาต่างๆครับ ให้ดู พวกนี้คือมาจากทางอินเทอร์เน็ตนะครับ Revisions Rich Planet ไม่รู้คืออะไรลอง add ดูนะครับ Revision สาม Install แล้วก็ที่เจ๋งสุดๆอีกหนึ่งอย่างก็คือ YouTube ครับ ในนี้มี YouTube ให้ด้วย YouTube ก็เหมือนกับว่าสมมุติว่าปกติเราเดี๋ยวนี้ทุกคนมีสมาร์ทโฟนอยู่หน้าคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว เราก็สามารถ sign in แล้วก็ add รายการโปรดทำ playlist ทำอะไรของเราเข้าไปครับ แล้วมาที่เจ้าตัวเครื่องนี้ พอมาเครื่องนี้เราก็ sign in กับ username password ของเราครับ ก็จะใช้การได้เหมือนกันหมดเลย ซึ่งปกติถ้าเราดาวน์โหลดนะครับ ตัว XBMC จะไม่ได้มีช่องมี add-on อะไรเยอะให้ขนาดนี้นะครับ add-on ที่เพิ่มมาตรงเนี้ย ก็บริษัท ASUSTOR หรือว่า ASUSTOR แล้วแต่เราจะอ่านนะครับ เป็นผู้ที่เพิ่มเข้ามาให้นะครับ โอเค จบ ตรงนี้ อันนี้คือในส่วนของ Add-on นะครับ ต่อมาวิดีโอ ไฟล์ ไอ้เครื่องนี้ครับ มันจะไม่มี เรียกว่าอะไรเสียบปุ๊บ จะไม่โชว์ข้อมูลนะครับ เราต้องทำการ add ไฟล์ของเราก่อน นี่เราก็ add location ที่เราเก็บวิดีโอนะครับ แล้วก็กด browse นี่ก็คือ ASUSTOR Share Folder ซึ่งในนี้ผมยังไม่ได้ดาวน์โหลดอะไรไว้เลยนะครับ ก็ขอไม่ใช้ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาลองดู Windows Network ใน Windows Network ของเราเนี่ยครับ ใน Workgroup ของผมก็มี เอ็น เอ เอส อยู่ สอง ตัวนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย ไอ้ เอ็น เอ เอส หกเก้าสี่ สี่สองแปด เนี่ยครับ ผมใช้มานานละ เก็บข้อมูลไว้เยอะ นี่ก็ทั้งหลายครับ ลอง ลอง ลองเอาอะไรดีเอ่ย เอานี่แล้วกันนะครับ นี่คือโฟลเดอร์นะครับ สมมุติว่าเราเลือกโฟลเดอร์นี้นะครับ กดโอเค ตรงนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อได้นะครับ แต่ผมเลือกแค่นี้ ก็โอเค ถ้าเราทำการเปิดตรงนี้ เช่นนะครับ มันบอกว่า directory นี้มีอะไร ถ้าเราเลือก Music เลือก ที วี ตัว XBMC ก็จะเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์กลางของพวก ไอ เอ็ม ดี บี นะครับ แล้วก็จะพยายามหาข้อมูลมาให้ว่าไอ้ไฟล์เนี้ยมันมีเรื่องเนื้อเรื่องย่อว่าอะไรยังไงนะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรครับ ขอข้ามไปก่อน เราลอง คราวนี้ผมจะลอง add แบบโฟลเดอร์ใหญ่นะครับ ที่แบบมีโฟลเดอร์แบบปลีกย่อยข้างในให้ทุกคนได้ดูอีกทีนึง ปกติเวลาผมดาวน์โหลดนะครับ ผมมักจะใช้โปรแกรมที่ชื่อ Transmission ในการดาวน์โหลด ผมก็ scroll ลงมาที่โฟลเดอร์ผมนะครับ Transmission เนี่ยครับ พวกเนี้ยทั้งหมดใช่หมดเลย ผมก็เลือกโอเค แล้วก็เลือกโอเค แล้วก็โอเคครั้งหนึ่ง นี่ครับ ทีนี้ทั้งหมดข้อมูลตรงนี้ก็มาแล้ว แล้วลองมาดูตัวอย่างการเล่นภาพเล่นหนังนะครับ ลองเพลย์ดูครับ
To seventy dash four six one, querying Microsoft S Q L Server two thousand twelve. Hello and welcome everyone. My name is Garth Schulte. I'll be your guide through this series. And a little background on myself here in S Q L Server. I've been working with it personally as a D B A and a developer since S Q L Server six point five, which, uh, which kind of blows my mind 'cause that was fifteen years ago. And, uh, S Q L Server's come a long way since then.
หรือว่า
So this exam, uh, specifically from Microsoft, is really focused on
ถ้าเราจะลองดู หนังที่เป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์
getting you familiar with how to work with database objects and the data stored inside of these objects using Transact S Q L, T S Q L.
พีบ้างนะครับ เอาเรื่องอะไร
So we're gonna get very familiar with Transact S Q L, both from a D D L perspective, data definition language.
หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พีนะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าข้อดีของ เอ็น เอ เอส ที่สามารถเล่นหนังได้คือประหยัดเงินไปมาก ประหยัดเงินไปเยอะ แทนที่เราจะซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเพื่อมาทำ เอช ที พี ซี ตรงนี้เราก็โดนไปละ เจ็ดแปดพัน อัพ ซึ่งกินไฟ อาจจะคลิกเปิดกว่านี้เร็วนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่เราก็ต้องไปซื้อ เอ็น เอ เอส เพิ่มอีกตัวหนึ่ง ซึ่งก็มีราคาตั้งแต่ไม่กี่บาท จนถึง เอ็น เอ เอส หลักหมื่นซึ่ง เอ็น เอ เอส หลักหมื่นก็เหมือนตัวนี้ที่เราทดสอบนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานครบครัน ซึ่งเมื่อเอาสองอย่างมารวมกันเนี่ยครับ ผมว่ามันตอบโจทย์ของเรื่อง Home Entertainment เลย ส่วนเรื่องเสียงจากตัวเครื่องครับ ก็พอๆกับ เอช ที พี ซี ทั่วไปอะครับ ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ นี่คือ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ที่เราเปิดมา ไม่มีปัญหาเลย จะลองดูอะไรดีครับ Robocop นี่ เจ็ดสองศูนย์ พี ไอตัวเครื่องพวกนี้นะครับ สามารถเล่นเสียงระบบ Dolby Digital ทุกอย่างได้หมดนะครับ ภาพที่มองจาก
Ma, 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 ma.
จอคอมพิวเตอร์ของท่านนะครับ สีอาจจะไม่สดใสอะไรเท่าไหร่เพราะว่า ผมถ่ายผ่านกล้อง
And we're on in four,
ดิจิตอลอีกทีหนึ่งนะครับ
three, two, one. What if I told you that even the worst neighborhood in America could be made completely safe? And what if I told you that this could be accomplished without risking the life of one single law enforcement officer?
เป็นยังไงบ้าง ครับ โอเคนะครับ ผมถือว่ายอด เยี่ยมมากสำหรับ
How do I know this?
แนสส่วนนี้นะครับ
Because it's happening right now in every
ต่อไปนะครับ อันนี้ผมกดปิดนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้กดผิดครับ เราจะให้ดูว่าไอตัววิดีโอ add-on ของ XBMC มันดียังไงนะครับ เช่นวิดีโอ add-on ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่ามันเป็นเราสามารถตั้งให้มันเป็นไอคอนได้นะครับ ก็จะดูสวยไปอีกแบบนึง ตอนนี้ที่ภาพไม่เต็มจอเพราะว่ามันมี option ให้เลือกในการ calibrate จอนะครับ มันจะมีเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เพราะว่า refresh rate อะไรต่างๆของแต่ละทีวีมันมีผิดเพี้ยนกันบ้างนะครับ ไม่เหมือนกัน ตัวนี้ผมขอทำเป็นไอคอนเหมือนเดิม thumbnail นะครับ เป็นยังไงครับสำหรับคนที่ชอบเทคโนโลยี Revision สาม นี้จะมีอะไรเกี่ยวกับเทคโนโลยีให้เราดูเยอะ เยอะมากๆอันนี้คือพวกตรงไอคอนอะไรนี้นะครับ list big list thumbnail เราตั้งแค่ครั้งเดียวนะครับ หลังจากนั้นเขาจะรู้ของเขาเองนะครับ เช่น นี่ก็จะเป็นข่าวของ Android มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ สนุกดีครับ เพลิน ดูประจำ จนผมคิดว่า
Joe Hindy, the Android Authority app guy. It's the end of May, which means it's time to check out the best Android applications that were released in May of twenty fourteen.
First up this month is a nifty application called AdApp. This app is what I always envisioned the future of managing contacts to be. Here's how it works. You add someone on AdApp, and whenever they update their contact information, their information is automatically updated on your contacts list. The only problem is getting everyone you know to use it, but it is free on iOS and Android, so that may help. Allcast Receiver is an application that allows people to use Allcast to stream their Android devices to other Android devices. Previously, Allcast could only stream to things like Roku, Apple T V, and the Chromecast. All you need to do is install this application on the phone or tablet you wish to stream to, and it will begin appearing on the Allcast list of supported devices. It's free to use, so if you use Allcast, you should also use this. Baldur's Gate is a mammoth R P G with dozens of hours of gameplay. It was originally released in nineteen ninety-eight, and some say this helped pave the way for the R P G genre on P Cs. It's a little expensive at ten dollars, and there are some add-ons that you can pay more to get, but this is the biggest, longest game available on Android right now. To see more, check out our review linked below. Our next app is a fun little brain teaser with over two hundred free levels, colorful graphics, and tablet support. You essentially connect the blocks to one another, but you can only connect each block so many times as denoted by the number inside of the block.
อันนี้เป็น ช่องโปรดที่ผม กำลังจะเปิดดูนะครับ ก็มี อะไรให้ทำเยอะแยะนะครับ
It starts out easy and gets progressively harder, and there are additional levels available for purchase if you really like it. The core game is free to play in the Google Play Store. FacesIn is a new social network aggregator that uses your G P S location and the G P S check-ins of your friends to alert you when a friend is nearby. If you use Facebook, Foursquare, or other check-in
This episode of Hack five is brought to you by Domain dot com.
Hello, welcome to Hack five. It's your weekly dose of Technolust. I'm Darren Kitchen. Shannon Morris is with us a little later on in the episode talking about some Cygwin action. That's right, a little bit of Linux Windows lovin'. And I am actually up in Eugene, Oregon with Peter talking about drones. So let's just kick it over to there. Welcome back to our drone series. To recap, we are building a autonomous platform for awesomeness, and we're using an open source flight controller, and that's where we're picking it up, Peter, 'cause we need to dive in
ลองดู YouTube บ้างนะครับ เพราะ ใครๆก็ดู YouTube กัน ตรงนี้จะ เป็นที่ที่ให้ เราใส่ username password ของ เรานะครับ
and start setting this guy up.
setting ต่างๆ
Uh, as we talked about in the last segment in the series about the flight controllers, we were talking about some of the sensors, the magnetometers and accelerometers and gyroscopes and barometers and other things like that that were, uh, I think we were demonstrating in the Lisa S, which is your really
เพราะว่าผมยังไม่ได้ล็อกอิน มันก็เลยยังไม่ได้มี ช่องโปรด นะครับ อันนี้ก็ดูเหมือน YouTube
Yeah,
small version of it.
ดูเหมือนทั่วไปเลย
this is the smallest, yeah.
ครับ
Uh, we're using the slightly larger version of it.
Yeah, it has, it's a bit easier to handle because it has uh, bigger connectors and stuff. So,
So this is the Lisa M.
yeah, the Lisa M, and uh, it has actually less sensors than the other one, uh, but uh,
It's bigger and has less sensors.
bigger, bigger and has less sensors, but uh, it has enough uh, for us. Um, uh,
นี่ครับ ก็ใช้งานอย่างนี้ เดี๋ยวเราลองดูกันแป๊บหนึ่งนะครับ มันเป็นยังไงบ้าง เหมือนใช้คอมพิวเตอร์เลย แต่ว่าอยู่ในห้องนั่งเล่นของท่าน
There he is again. Almost two decades and he still comes.
How you doing, buddy? Brought you your favorite candies. Come on, Lloyd, you gotta get over her. Mary Samsonite was just a girl. That's it, kid. Come on, come on, come on. Spit it out. God, yeah! <laughs> Wait a minute. So you mean you have been faking for twenty years?
Mm-hmm.
And it was all for a gag?
Yep.
That's awesome!
<laughs> Oh, oh, why don't you roll me inside?
<laughs>
We'll get the nurse to take the catheter out of me.
We don't need nurses for that.
But don't you have to... I like what you've done with the place. Who's this?
Oh, that's Butthole. I found him out in the alley.
Why'd you name him Butthole?
Because of this.
Good name. Totally fits.
It's a postcard from Freda Felcher. Harry, I'm pregnant. Please call me.
What do you think it means, Harry?
Lloyd, I'm gonna be a dad. Ah! Look at the postmark. nineteen ninety-one.
I had a daughter. I gave her up for adoption.
What if we go track her down?
You're hot for my daughter. What? Am I right? What? Am I right?
I think so.
I like her a lot.
I know she'll appreciate all the trouble you've gone to to find her. Let's call her.
It's ringing.
Whoever this is, we're in the middle of something very important here.
This is your dad.
What? Hey guys, I know this is weird timing, but I gotta take this. It's my dead dad.
She's got me on hold.
นั่นคือตัวอย่างของ X B M C นะครับ ส่วนตัวนี้ มาดูกันว่ามันทำอะไรได้อีก ตรงนี้เราสามารถเพิ่ม Bookmark Shortcut ต่างๆของเราได้นะครับ โดยทำจากหน้าคอมพิวเตอร์ ส่วนตรงนี้ก็คือ Google Chrome นะครับ ซึ่งเจ้าเครื่องตัวนี้สามารถที่จะรองรับเมาส์คีย์บอร์ดนะครับ เราก็แค่เสียบเมาส์คีย์บอร์ด แล้วก็พิมพ์ดูเว็บไปได้ตามปกติเลย อันนี้ก็คือล่าสุดนะครับ ที่พวกเราไปไต้หวันมานะครับ นี่ก็เป็นรูปจากงาน Computex สองพันสิบสี่ ก็ขอขอบคุณ Corsair แล้วก็ Gigabyte นะครับ ที่สนับสนุนการเดินทางนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ นี้ นี่คือการสาธิต XBMC กับเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ของเครื่องนี้ว่ามันทำอะไรได้ อันนี้คือเห็นไหมครับ หน้าตาเหมือน ที่เราได้ใช้ใน พี ซี ไม่มีผิดเลย ขอบคุณครับ ก็ขอขอบคุณ พี ที Automation ด้วยนะครับ ที่ให้เรายืมเครื่องนี้ในการทดสอบ ครับผม ก็สามารถติดต่อซื้อกันได้ที่นั่นนะครับ สวัสดีครับ